วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของอาการไทรอยด์เป็นพิษสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงกันค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามให้นะคะ ต่อมไทรอยด์นะคะ จะมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนที่จะควบคุมการเผาผลาญแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ มีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับระบบการทำงานของสมองหัวใจ และกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณแม่มีอาการไทรอยด์ที่ทำงานผิดปกติหรือไทรอยด์เป็นพิษแล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ก็ย่อมจะส่งผลต่อลูกในครรภ์นะคะ อาการของต่อมไทรอยด์เป็นพิษก็จะมีดังนี้ค่ะ ขี้ร้อน หงุดหงิด คลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย เครียด วิตกกังวล กระสับกระส่าย หัวใจเต้นเร็ว ถ้าไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะส่งผลให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดหรือมีภาวะครรภ์เป็นพิษได้ค่ะ รวมถึงภาวะการพิการตั้งแต่กำเนิด ทารกแรกคลอดน้ำหนักน้อย ที่บอกไปก็จะเป็นกลุ่มของการทำงานของไทรอยด์ที่มากผิดปกติ ทีนี้เราไปดูอาการของคุณแม่ที่ไทรอยด์ทำงานน้อยผิดปกติกันค่ะ จะมีอาการดังนี้ มีภาวะซีด หัวใจล้มเหลว กล้ามเนื้ออ่อนแรง คลอดก่อนกำหนด รกลอกตัวก่อนกำหนด แล้วก็ครรภ์เป็นพิษ ซึ่งก็จะส่งผลต่อการทำงานของสมองของทารกในครรภ์ค่ะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วการทำงานของไทรอยด์นั้นทำงานน้อยกว่าปกติ ผลเสียก็คือจะเกิดขึ้นกับระบบความจำของทารกค่ะ ระบบสมองจะมีการพัฒนาที่ช้า เบื้องต้นคุณแม่ก็จะต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดเพื่อรักษาตามอาการ ทานอาหารอย่างถูกต้อง แล้วก็วางแผนการมีลูกเพื่อตรวจเช็คร่างกายของคุณพ่อคุณแม่ให้พร้อมก่อนค่ะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างแรกก็คือนมและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมค่ะ เพราะว่าจะไปกระตุ้นให้ผลิตฮอร์โมน อาจจะทำให้อาการรุนแรงกว่าเดิมค่ะ สอง ไขมันชนิดที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ส่วนใหญ่ก็จะพบในเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็อาหารที่ผ่านการทอดเกือบทุกชนิดเลย สาม อาหารที่มีสามแร่ธาตุนี้ค่ะ สังกะสี ไอโอดีน แล้วก็ซีลีเนียมค่ะ สี่ คาเฟอีน แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ อันนี้ก็จะไปกระตุ้นให้อาการแย่ลงกว่าเดิมนะคะ และข้อ ห้า อาหารที่ทำให้เกิดอาการแพ้นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน คุณแม่ต้องสังเกตตัวเองว่าทานอะไรแล้วแพ้ก็เลี่ยงสิ่งนั้นค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ